One, two,
Three.
สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ วันนี้นะคะ What's up EG นะคะ ก็พาทุกท่านมาสู่บรรยากาศของปีใหม่ไทย หรือว่าสงกรานต์คณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะ ซึ่งเราจัดเป็นประจำทุกปีค่ะ ปีนี้นะคะเราก็ได้มีพิธีในตอนเช้านะคะ เราก็จะมีพิธีสงฆ์นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็มาร่วมกันรดน้ำขอพรผู้ใหญ่เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ แล้วก็รับประทานอาหารกลางวันร่วมกัน เรายังไม่หมดแค่นี้นะคะ หลังจากรับประทานอาหารกลางวันแล้วนะคะ เรายังมีกิจกรรมฮาเฮนะคะ แล้วก็คือกิจกรรมหรรษาเรามีกิจกรรมมีเกมให้เล่นมากมายค่ะ เงินที่ได้นะคะเราก็ได้ร่วมสนุกแล้ว เรายังได้เงินนะคะ ไปทำบุญค่ะทำบุญในปีนี้นะคะ เราก็จะไปร่วมเป็นเจ้าภาพนะคะ ถวายอาหารกลางวันแด่สามเณรนะคะ ที่บวชภาคฤดูร้อนณวัดหทัยนเรศนะคะ แล้วอีกส่วนหนึ่งนะคะ เราก็ยังจะไปทำบุญเกี่ยวกับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนค่ะ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะคะ ชาววิศวะของเรานะคะ ให้ความสำคัญแล้วก็มาร่วมกิจกรรมวันนี้อย่างคึกคักเลยทีเดียวค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะทุกท่านคงจะได้ยินเสียงเพลงแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศของงานปีใหม่ไทยคณะวิศวกรรมศาสตร์กันดีกว่าค่ะว่าปีนี้จะคึกคักแค่ไหนแล้วก็มีกิจกรรมอะไรให้ร่วมสนุกบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ กิจกรรมสงกรานต์หรือปีใหม่ไทยของคณะวิศวะนะคะ ก็ดำเนินการตั้งแต่เช้าจนถึงบ่ายนะคะ ความสนุกสนานยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ในช่วงนี้นะคะเราก็จะให้ชาววิศวะทุกๆท่านได้เล่นน้ำกัน แล้วก็ได้ร่วมสนุกกันนะคะ แล้วมาติดตามกันใหม่นะคะว่าในคราวหน้าดิฉันจะนำอะไรมาฝากกับ What's up EG กับอีฉันสลันรัตน์ค่ะ ขออนุญาตนะคะ
โอ้โห
ขออนุญาตนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ ปีนี้ปีใหม่วิศวะนะครับ รู้สึกว่า จัดยิ่งใหญ่นะครับ
ค่ะ
กว่าทุกปีนะครับ
ค่ะ
พอดีปีนี้อากาศจะร้อนสักนิดนึงนะฮะพอดีปีนี้ก็ผู้ใหญ่ที่ก็เสร็จไปแล้วนะครับ ก็มาร่วมกิจกรรมกันเยอะวันนี้นะครับ
ค่ะอวยพรชาววิศวะหน่อยสิคะปีใหม่นี้
ยังไงก็วิศวะนะครับ หลังจากน้ำท่วมมาแล้วนะครับ มันท่วมมาจนล้นแล้วไงครับมันแรงมันร้อนยังไงก็ขอให้เย็นๆเหมือนน้ำที่ราดมาเมื่อกี้นะครับขอ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
ให้มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกคน สวัสดีครับสวัสดีครับผมครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีปีใหม่นะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
1, 2,
3.